เอาละครับ เก็บตก กระพง
หัวอะไรครับแพ้หัวอะไรครับนะ
หัวจิกหัวครวยครับ
เฮ้ยบาทเหลือร้อยสองร้อย
รอเวลาครับ
ผมไม่ได้ตกนานเลย
ผมก็เพิ่งตกรอบที่สองนี่แหละ
มันแบบคุณก็ก็
เด็กพาณิชย์ เฮ้ยเด็กพาณิชย์เว้ยเด็กพาณิชย์ปีหนึ่ง
เอายางนะเอามาเร็ว จับคัน
โอ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้ว
โอ้
เอาอย่าง
ไอ้เหี้ยลูกพี่กูรอดแล้ว
ทันแล้ว
ลูกพี่กูรอดแล้ว
เอาหนึ่งสอง
เอา ระวังครับ กูนึกว่าไว้เอาแล้วอ้าวอ้าวโง่ตี
แล้วกูรอปลาขึ้นกับค่อยตีตรงไหนบ้าแดกอ่ะ ไอ้เหี้ยเงียบ ไอ้เหี้ยต้องรอไม่ได้ตี ไอ้สันไม่แดกด้วย
ไม้แรกนะครับ
อุตส่าห์ร้อยอ่ะ เออ เฮ้ยป๊อปเปอร์มึงอ่ะมึงใจไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
โอ้ ของแม่
ใจไม่ได้มึงอ่ะ จอกหายแล้วบอกเก่ง วีด
พวกเวลากระจอกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ popper
อ่ะเปลี่ยนดิรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเจอ popper นะฮะ ผิวน้ำเลย ปลาเงียบมากครับ
ไอ้จอมไม่เอาอะไรเลยนะ
ยกกันดีแต่เช้าเลยอาจารย์ทอมกูอ่ะ
ใจมันได้เหรอ
ดีแล้วอ่ะ
ใช้ผิวน้ำนะครับ
เคลียร์กันแล้วเลยกูไม่ขอ
เป็นไงบ้างต่อ
บางรีบแบบบางมือไม้สั่นไม่ตกหนาเนอะ
นี่ เจอผิวน้ำ
เออใจมันได้
กัดเบา
ไอ้เหี้ยมึงไอ้ตัวก็แห้วดิเฮ้ย เป็นนอนดาว โอ้ยช่วยวันอาทิตย์ด้วยนะ ไม่ดีครับครับ
โอ้แล้วกล้วยล่วงวันที่ผมอะ โอ้เดี๋ยวผมล้วงกล้วยบ้าง อืม ตื่นไม้นี้แหละ <laughs> หัวรถกลับไปเลยลูกพี่ ไม่ใช่ ไม่มีใครจัวหัววะ เฮียอาจารย์มึงตามตูดกูแล้วเวน เออเคาะปากดีลูกพี่ ครับ กัดกัดน้อย อะไรอะไร เฮ้ยนักกล้วย นักกล้วยหลอกว่ะ นักกล้วยหลอก ดีครับ <laughs> รีบจัด รีบจัดอะ ยังไม่ขึ้นเลยครับ เอาเลยรอดเลยยังไม่มีใครโจหัวเลย กัดเบา ยกมือ อืม แล้วก็กลับ นี่ มันไส้ รอแดดออก แข็ง <laughs> ขึ้น เหลือปลาเหลือหลายตัวหลายร้อยตัว ร้อยกว่าตัว หลุดก็มี หลุดก็มี เด็กตกปลา
ปลุกระดมปลุกระดม เอากล้วยไปยืนถูกว่าพีพีกับป่าเห็นเป็นรูๆไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่ พี่ยังไม่ได้ปลาเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงฉัน
เช้านี้ไม่รอด ไปยัง หัวจิก หัวกรวยนะฮะ
ขึ้นหิ้งไปแล้วปักไอ้ไอ้เหี้ยตัดนะ
ติดไปยางแงมเลย
ไอ้สัตว์ตีปลายางงอมแงมเลยเหี้ย ไปหาซื้อกาแลนแล้วมั้งอ่ะ หาซื้อกาแลนยังไงหนู ไอ้มีขายกล้วยมีขายกล้วยมีเยอะ
ปากบ้านกูมีขาย อะไรอ่ะ เจ้าสี่ได้
โอ้ยเฮียปิ้นไอ้สัตว์เลย ไม่วะนะ
โอ้โหตะมอนแม่งตีอันธพาลชิบหายเลย
ปิ้นปิ้นปิ้น
เอ้ยจานแบงค์โดนเว้ย สีอะไรจานแบงค์โดนเว้ยฮะ สีอะไร สีไม้เหรอ
โดนโชว์ตัวด้วยว่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่อะ
การเจือเล็กไก่เช้าเลยตัดไม่ค่อยดีเลย
ไม่ค่อยดีเลย
กูบอกเลย
บอกเลยเจ็บปวดวันนี้
กัดกระดีไวรัสนะฮะ
กูบอกเลยเนี่ย การเจือเล็กกูชอบ
มีละแต่บอกว่ามีละเริ่มเบื่อแล้วเนี่ยอาการอะ ไม่อยากฟังมั่งวะ ไม่ได้เข้ามาหากูมั่ง
ตัวครับหาตัวครับ
มีคดีมีอาการไม่คดีมีอาการไม่คดีมีอาการ
แต่ก็ดีแต่เช้าเลยเว้ยเฮีย เฮียนี่เฮียร้อยเฮียอะไรล่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องเหรอ
บังหัวควยตั้งนานนี่เปลี่ยนปั๊บโดนเลย
เฮ้ย เฮียต้องใช้ต้องใช้ก็ดีมันปะ
เป็นเด็กดีแล้วมันก็ดื้อด้วย
ตามผอมแล้วอดนานแล้ว มิสคอเลย ยกยกไง ตัวเนี้ยเหรอ มิดคอคิมถึงปะ อืมรอดแล้วรอดแล้ว
เจอแล้ว ฮะ ลอยลำแล้ว
แวบเลย
เฮ้ยน้อยสวิงมันนิ่ง ล้างหน่อย ล้าง
อ่ากูรอดแล้ว
สี่อะไร